หลักๆเนี่ยมันจะเน้น เนี่ยที่มองดูก็คือ มองว่าโครงสร้างหินเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้าง มันเป็นอะไรที่มันถูกลืมไปแล้ว เพราะว่าในสมัยนี้มีโครงสร้างคอนกรีตแล้วก็เหล็กขึ้นมาแทน เพราะฉะนั้น ก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเราอะมาพัฒนาอะไรกับหินต่อได้เนี่ยมัน ก็คือในเฟสแรกเนี่ยของโปรเจกต์เนี่ยก็คือจะเป็นการ conceptualize ของงาน แล้วก็หารูปร่างของงานขึ้นมาว่าหน้าตาของงานจะเป็นยังไง อันแรกนะคะก็ เกี่ยวกับที่สนใจโดยเฉพาะเนี่ยก็คือ inverted structure คือโดยหลักๆเนี่ยคือตัวโครงสร้างหินเนี่ยมันจะอยู่กับที่ได้ก็ต่อเมื่อมันมี แรงโน้มถ่วง มากระทำกับมัน แต่ว่าในที่นี้เนี่ยที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแรงภายนอกที่มาทำกระทำกับตัวหินแทน เริ่มต้นก็คือออกแบบ arch vault กับโดมนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือเป็น arch ก็คือออกแบบ arch ขึ้นมาหลาย ๆ ชนิดนะคะ ก็ ในส่วนคอลัมน์ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็น แรงการวิเคราะห์แรงนะคะของตัว arch แล้วก็อันนี้จะเป็นการวิเคราะห์สองแบบก็คือเราให้แรงภายนอก แทนที่เราจะใช้ตัว แรง ตัวฐานเนี่ยเป็นตัว fix ของมัน เราจะใช้จากด้านข้างแล้วอาศัย compression จากด้านข้างเข้ามาแทน แล้วก็อันนี้จะเป็น comparison นะคะ ส่วนในแถวกลางเนี่ยจะเป็นผลการวิเคราะห์ออกมาด้วยFEA analysis นะคะ เราผล มันโอเค คือตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นของการใช้แรงจากด้านล่างเอ้ยจากแรงโน้มถ่วงเท่านั้น แต่ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นใช้แรงจากด้านข้างเท่านั้น ซึ่งเราสามารถเห็นได้ว่าผลการทดลองของอันเนี้ยมันมีความต่างกัน ต่อมานะคะก็จะคือ ดูในรูปแบบของ vault คือ vault อันนี้ก็คือเหมือนกันเลยทำเหมือนกันก็คือทดสอบจากแรงโน้มถ่วง แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นจากแรงด้านข้าง แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ compare ระหว่าง แรงโน้มถ่วงกับแรงด้านข้างว่าอันไหนให้ผลที่ดีกว่ากัน เราจะเห็นได้ว่าสีน้ำเงินน่ะในส่วนของแถวด้านล่างอ่ะมันจะเยอะมาก แล้วก็สีแดงอ่ะในส่วนของแถวด้านบนน่ะจะเยอะมาก ซึ่งไอ้ส่วนไอ้ สีน้ำเงินเนี่ยมันหมายความว่ามันดีมันแรง stress อะที่เกิดขึ้นกับตัว object ของเราเนี่ยมันน้อยลง ส่วนต่อมาก็เป็นโดม แล้วก็ทดสอบเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็เราสามารถเห็นได้ถึงความแตกต่างระหว่างตัว ของแรงกระทำภายนอกที่ เกิดจาก compression เนี่ย มันจะให้ผลดีกว่า และที่ทำเกิดจากแรงโน้มถ่วง ซึ่ง inverted arch เนี่ย คือมันจะต่าง มันไม่ใช่แบบการแค่กลับหัวออกมา แต่ว่าเนี่ยเป็นการกลับแรงของมัน แรงภายแรงที่กระทำ ก็เลยเลือกสุดท้ายก็คือเลือกมาเฉพาะ arch กับโดม เพื่อมานำมา develop ใน phase ต่อไปนะคะ ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็น phase ของ stereotomy คือการตัดหินว่าตัดหินแต่ละชิ้นจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็น arch ที่นำมาใช้งาน ก็คือเริ่มง่ายๆก็คือเสี้ยวเศษ1/4ของวงกลม อันนี้ก็จะเป็น arch แล้วก็เราเพิ่ม space ด้านบนขึ้นมา แล้วจากอันนี้คือเป็นวิธีการตัดหิน ในส่วนด้านบนเนี้จะเป็น keystone keystone คืออะไร keystone คือเอาไว้ ทำให้หินทุกชิ้นอ่ะมัน balance แรงกันได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมีการใส่ compression มาด้านข้าง ด้านนี้นะคะก็จะเป็นหิน 1 ชิ้น ซึ่งจากโมดูลเนี้ย ก็คือเราก็ develop ออกมาทั้งหมด3อัน ซึ่งสุดท้ายก็เลือกเป็น type B เพื่อนำมาทำเป็น prototype ตัวจริง และนี้จากตัว arch เนี่ยเราเอามาหมุนรอบๆ ก็จะกลายเป็นโดมของเรา ซึ่งโดมอันนี้ไม่ใช่โดมธรรมดา แต่เป็นโดมinverted dome นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวที่จะเป็น compression drum แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวโดม ซึ่งนี่คือวิธีการตัดโดม นี่คือชิ้นส่วน ของหินทั้งหมดที่เราจะเอามาประกอบมาเป็นโดม แล้วส่วนใน phase สุดท้ายก็คือส่วนของ displaying ซึ่งหนูได้ดูจากตัวอย่างว่า คือใน traditional dome เนี่ยการ display อ่ะก็คือเขาก็ที่เขาทำขึ้นมาเขาไม่ได้มี กระดาษหรือกล้องถ่ายรูปหรืออะไรที่เราสามารถ record ได้เยอะขนาดนั้น ก็คือก็เลยทำขึ้นมาให้เป็นตัว architecture แทน ซึ่งสุดท้ายนะคะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็คืออาศัยของตัว architecture ตัวเนี้ยตัวสถาปัตยกรรมตัวเนี้ยซึ่งเป็นต้นแบบของ architecture ทั้งหมด แล้วก็นำมา invert ของมันมาเปรียบเทียบออกมาให้ได้เป็นfinal result นะคะ ชื่อประภาศรี คุณะกฤดาธิการนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าปิ๊กค่ะ จบจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลักสูตรนานาชาติค่ะ
ถามความรู้สึกนิดนึงที่ได้เป็น Best of Category ของสาขานี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลย คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ เพราะว่ามองว่าโปรเจกต์ของตัวเองมันค่อนข้างแปลก แล้วก็ดูไม่ค่อยน่าจะเข้าตากรรมการเท่าไหร่ แล้วก็ ตอนแรกก็เกือบจะไม่สมัครแล้ว แต่ว่าสุดท้ายก็เลือกที่จะสมัครเพราะว่าเฮ้ยไหนๆก็ทำมาทั้งทีแล้ว แบบเราตั้งใจทำมาก เราแบบเสียทุกอย่างไปกับโปรเจกต์นี้เราร้องไห้เราทำทุกอย่างก็ตอนนี้คือผลก็ค่อนข้างคุ้มมากเลยค่ะ
แล้ว
ก็อยากจะบอกให้น้องๆนะคะ ที่กำลังทำ thesis อยู่อย่ากลัว อย่าขี้เกียจคือขยันทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองรักอ่ะสุดท้ายผลมันจะดีเอง แล้วก็อย่าลืมสมัครด้วยนะคะ ปีหน้า
และประสบการณ์ที่ได้จากการร่วมครั้งนี้กับคณะกรรมการคำแนะนำเป็นยังไงบ้าง
ก็จากตอนแรกๆก็ present ยังไม่ค่อยเก่งก็ทำให้รู้สึกได้ว่าเนี่ย การ present งานอ่ะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าคนที่ฟังเราอ่ะมันจะไม่ใช่แค่อาจารย์แล้ว มันจะไม่ใช่เป็นแค่แบบ jury แล้ว แต่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปด้วย แล้วก็ ทำหลังจากกิจกรรมเนี้ยมันทำให้เราเรียนรู้มากขึ้นว่าเนี่ยนี่คือ skill ที่เรากำลังขาด นี่คือ skill ที่เราต้องพัฒนาต่อไปค่ะ
อยากขอบคุณใครบ้างคะสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ก็ ที่สำคัญนะคะ ก็คืออยากจะขอบคุณคุณแม่ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ลาล่า แล้วก็รวมถึงอาจารย์ทุกๆคนที่เคยสอนมา เพื่อนร่วมสตูคือทุกคนแบบดีมากเลยแบบฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน